Bridge Street.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เมืองแคมเบรียนะคะ ที่อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
เมืองแคมเบรียที่รัฐ
ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
แคลิฟอร์เนียนะคะ
เมืองเล็กๆเป็น
Take the next left onto Bridge Street, then turn left.
ทางผ่านนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อค่ะ แต่เดี๋ยวแอนพาเพื่อนๆแวะเมืองนี้ก่อนค่ะ เรามาดูนะคะว่าเมืองเล็กๆเมืองนี้มีเสน่ห์ตรงไหนทำไมใครๆถึงมากัน เดี๋ยวเราไปแวะชมด้วยกันค่ะ
People walking
Take the next right onto Wall Street, then turn right onto Bridge Street.
เป็นเมืองเก่านะคะเพื่อนๆดูตึกรามบ้านช่องเขาก็
อืมน่ารักจังเลย คิ้วทาวอ่ะ
เป็นตึกแบบตึกเก่าๆค่ะ
ย่านเมืองเก่าเขานะคะเพื่อนๆ
Take the next left onto
ตรงนี้เป็นปั๊มเชลนะคะ ในขณะที่คุณจิโนลงไปเติมน้ำมันค่ะ ที่แคลิฟอร์เนียต้องเติมน้ำมันเองนะคะ แอนก็ไปเก็บภาพให้เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเห็นตึกอาคารเขาสวยงามค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นที่ล้างรถนะคะ เพื่อนๆใช้เวลาล้างแปดนาทีนะคะ แล้วก็ ข้างหลังเขาจะเป็นมินิมาร์ทค่ะ ขายของที่ระลึกขายของฝากเหมือนบ้านเราค่ะ ก็ เป็นจุดเด่นเลยค่ะ เพื่อนๆมองมาเห็นอาคารสีแดงตรงนี้ แล้วก็ปลูกดอกไม้สวยงามค่ะ ก็เป็นเสน่ห์ของเมืองเขานะคะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวชมเมืองกันด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เห็นน้องพุดเดิ้ลนั่งรอทักทายอยู่นะคะ น่ารักจังเลยค่ะ เพื่อนๆเดินเที่ยวชมเมืองไปกับแอนนะคะ เมืองนี้ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ ก็มีผู้คนแวะมาทานอาหารกัน มาเดินชมเมืองแล้วก็มาชมงานศิลปะค่ะ แต่ละร้านหน้าร้านเขาตกแต่งสวยงามนะคะ เขาจะปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยงามไว้ทักทายค่ะ ก็ปกติแอนอยู่แล้วนะคะ เห็นดอกไม้ต้องเข้าไปทักทายค่ะ แอนก็รู้ว่าสาวๆเพื่อนๆแอนชอบดอกไม้เหมือนกันค่ะ เราก็มีภาพดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆชื่นชมนะคะ เพื่อนๆค่ะจับแล้วดอกนี้มันเหมือนกำมะหยี่มากนะคะ แล้วเนื้อเขาเป็นกำมะหยี่มากค่ะแอนก็ไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่เขาเป็นกำมะหยี่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อค่ะ มองไปตรงไหนก็ดอกไม้สวยงามไปหมดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นสถานที่แสดงงานศิลปะค่ะ จะรวบรวมผลงานศิลปะของศิลปินต่างๆ มากมายนะคะ เพื่อนๆ มีให้เพื่อนๆมา ชื่นชมแล้วก็ซื้อผลงานกลับไปนะคะ เพื่อนๆศิลปินต่างๆนะคะ หรือว่าใครที่ชอบ งานศิลปะต่างๆนะคะ ถ้ามาที่อเมริกาหรือมาที่แคลิฟอร์เนีย อย่าลืมเลยมาที่เมืองแคมเบรียด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานศิลปะด้วยกันค่ะเพื่อนๆ งานศิลปะสวยๆนะคะเพื่อนๆ ที่เมืองแคมเบรียนะคะ ใครชอบงานด้านศิลปะ มาดูงานที่นี่สวยงามมากค่ะทั้งงานเป่าแก้ว งานเหล็ก น่ารักจริงๆ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ ห้องนี้เป็นโชว์งานศิลปะของดิสนีย์นะคะ จะมีภาพน่ารักน่ารักค่ะ เอาไปติดห้องให้ลูกๆนะคะ ภาพละร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะเพื่อนๆ ก็มีตุ๊กตา มีโมเดลต่างๆของดิสนีย์นะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชื่นชอบ ดิสนีย์นะคะ ตัวการ์ตูนต่างๆ น่ารักเลยค่ะ แอนก็ถ่ายผ่านๆให้เพื่อนชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่เมืองแคมเบรียค่ะ ให้ขึ้นมาดูงานศิลปะตรงนี้นะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งงานแนวไหนที่เพื่อนๆชอบ อันนี้สโนไวท์ค่ะ กับคนแคระทั้งเจ็ด แอนไม่ได้ถ่ายละเอียดนะคะเพื่อนๆ แอนพาเพื่อนๆดูแบบ คร่าวๆโดยรวมๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ พาเพื่อนๆเดินดูรวมๆว่ามีอะไร ให้เห็นเพื่อนเห็นคร่าวๆ เพื่อนๆชอบงานศิลปะงานอะไรก็มาดูที่เมืองแคมเบรียนะคะ เราได้เปิดโลกไปด้วยกันค่ะ แอนก็เพิ่งเคยเห็น แอนก็อยากให้เพื่อนๆ ที่รักของแอนทุกคนได้เห็นด้วยกันนะคะ
Expensive.
น้องน่ารักจังเลยค่ะ She like on that
All brands.
Have the clip น้องน่ารัก ไม่ไม่น้องน่ารัก Say like on the front เหรอ Oh sorry ขอโทษค่ะ กลับไปแล้วค่ะ เนี่ยออฟฟี่นะ ดอกไม้ แคลิฟอร์เนีย เสร็จจากที่แคมเบรียแล้วนะคะ แอนก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อที่ฮาร์โมนีค่ะ ฮาร์โมนีตรงนี้มีอะไรน่าสนใจคะ ตรงนี้จะมีโรงงานเป่าแก้วนะคะ แล้วก็จะมีโรงงานปั้นพวกเซรามิกค่ะ และจะมีสถานที่จัดงานแต่งงานค่ะ ตรงนี้ก็มีอะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเดินชมด้วยกันนะคะ ที่โรงงานนะคะ ก็มีจัดแสดงสินค้า ในการเป่าแก้วค่ะ แล้วก็มีขายนะคะ แล้วก็มีการสอนสาธิตในการเป่าแก้วค่ะ คนก็มามุงดูกันเยอะแยะเลยค่ะ แอนพาเพื่อนๆเดินชมผลงานที่เขา ขายนะคะ เป็นสินค้าที่เขาขายในตรงนี้ค่ะ ดูน่ารักมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากแก้วที่เขาเป่าออกมาสามารถทำเป็น ติดประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆได้น่ารักได้มากมายค่ะ ก็ดูดูแล้วน่ารักดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นที่รองมีด รองช้อนส้อมรองอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถประดิษฐ์ออกมาทั้งเครื่องประดับอะไรต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสินค้าที่ระลึกค่ะสำหรับคนที่มาเที่ยวโรงงานเขาก็ซื้อกลับไป
สวยจังเลยกระจก
ก็เป็น
สีม่วง
อันนี้แอนชอบตรงนี้ค่ะ กระจกสวยมากเลยเพื่อนๆ กระจกสีม่วง สีที่แอนชอบเลยค่ะ ก็เสร็จจากตรงส่วนโรงงานเป่าแก้วนะคะ เราก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อที่จะไป ในส่วนของ pottery ค่ะ ที่เขาปั้นหม้อปั้นเซรามิกกันนะคะ ก็มีดอกไม้สวยๆให้เราได้ชื่นชมค่ะ และสถานที่ตรงนี้ก็มีที่แต่งงานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่เขาขายกับพวกเซรามิกนะคะ เพื่อนๆก็มีคนเข้ามาเดินชมเป็นที่ระลึกกลับไปนะคะเพื่อนๆ ผลงานศิลปะต่างๆ ก็มาเป็นพวกเครื่องผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะคะ เห็นเป็นจานชามก็น่ารักนะคะ ลายสวยๆ พวกแจกัน พวกโบ พวกชามต่างๆ ก็ ดูแล้วแบบ น่ารักค่ะ ใครที่เขาชอบแนวประมาณนี้ก็ซื้อกลับไปสะสมนะคะ พวกชามสลัด พวกจานชาม พวกแจกันต่างๆ สามีเองเขาก็ชอบค่ะ คุณจิโน่ก็ชอบงานพวกงานด้านเซรามิก งานเครื่องปั้น งานฝีมืออย่างนี้ ตรงนี้ที่ฮาร์โมนีนะคะเพื่อนๆ เสร็จจากที่ฮาร์โมนีตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมน้องๆค่ะ ไฮไลท์ของวันนี้นะคะ คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแอนนะคะแอนจะพาเพื่อนไปดูน้อง Elephant Seal ค่ะ หรือเรียกว่าแมวน้ำช้างค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับแอนนะคะแอนจะพาเพื่อนเที่ยวอเมริกาเที่ยวแคลิฟอร์เนียค่ะ เราจะไปเที่ยวไปเจาะลึกไปด้วยกันค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ ในการใช้ชีวิตที่อเมริกาของคนไทยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยว ดูศิลปะ ดูวัฒนธรรมต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Would you even be?